เครื่องกรองน้ำ espring ของ Amway รุ่นใหม่นะครับ เราต่อแบบที่ไม่เหมือนกับที่ใช้กับซิงค์นะครับ เพราะว่าดูแล้วมันค่อนข้างที่จะ มันจะไปเกี่ยวพันกับตรงซิงค์นะครับ น้ำกินน้ำใช้นะครับ มันก็ไม่สะดวกเราอยากได้แบบนี้ แล้วก็โชว์เครื่องที่มันเป็นความสวยงามนะครับ เราก็เลยไปซื้อข้อต่อเนี่ยตัวนี้มา ข้อต่อตัวนี้ราคา เท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ราคา ตัวไหนเนี่ย หยุดก่อนเลยนะ ข้อต่อตัวนี้เป็นข้อต่อ3หุ่น3หุ่นแล้วก็มีข้อต่อเกลียว นอกและเกลียวในนะเพื่อต่อตรงนี้96 บาทครับ มายาวเลย แล้วก็ตัว สายตรงนี้3หุ่นมากับเครื่องกรองน้ำอยู่แล้วแล้วตรงนี้เป็นตัวลดแรงดันน้ำนะครับ169 บาท นะครับ169 บาท เนี่ย169 บาทสั่งที่ นะครับ แอป นะครับแล้วก็มาที่เส้นตรงนี้นี่ ที่ติดผนังตรงนี้ใช้แต้มที่เราซื้อเครื่องกรองน้ำนะครับมันก็ซื้อได้ฟรีเลย มาเพิ่มกันอีก50 บาทมันราคา450 บาทนะใช้แต้มยังเหลืออยู่ประมาณ300 แต้มนะครับ ก็ มาตรงนี้มาสายมาทำปลั๊กเพิ่ม ตรงนี้แยกมา199 บาท นี่ปลั๊กนะครับ แล้วก็เดินสายตรงนี้ข้อต่อตรงนี้30 บาท เป็นข้อต่อลด ขนาด 2.5 มา2นะครับเพื่อเดินสายตรงนี้มาที่เครื่องกรองน้ำตรงนี้ เอ้ยหัว ก๊อกน้ำนะครับ มาตรงนี้ครับแล้วก็ตรงนี้ราคา595 บาทเดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์ไว้ให้ตรงนี้ราคา590มันจะมีฉากมาให้แต่ฉากมันเป็นฉาก พลาสติกผมกลัวว่ามันจะไม่แข็งแรงก็เลยไปซื้อฉากเพิ่มมาใหม่ประมาณ30 กว่าบาท นะครับ30 กว่าบาทเดี๋ยวผมจำราคาไม่ได้ละแต่นี่ไอฉากพลาสติกเนี้ยมาพร้อมกับหัวก๊อกน้ำดื่มแบบนี้สวยๆนะครับ595ก็จะมีข้อต่องอมาให้ข้อต่อตรง2หุ่นมาให้ นะเราใช้ได้ข้อต่องอตรงนี้เราจะเดินไปธรรมดา นะครับก็เดี๋ยวเราลองมาเปิดทดสอบ รู้สึกว่าถ้าต่อไปนี้จะต้องมาปรับแรงดันน้ำตรงนี้เพื่อให้น้ำเนี่ยไม่พุ่งแรงถ้าไม่เพิ่มตรงนี้ ผมไปดูข้อมูลมาเขาบอกว่าจะทำให้ตรงนี้มันระเบิดนะครับเพราะแรงดันน้ำมันไม่ได้ลดลงมาเราต้องเปิดน้ำดูก่อน แล้วก็ปรับ ความแรงของน้ำให้เท่าให้พอดีกับที่เราต้องการไม่แรงมากถ้าแรงมากจะทำให้ตรงนู้นมีปัญหาก็เลยต้องมาปรับแต่งตรงนี้เดี๋ยวเราลองเปิดเดินเครื่องตรงนี้เครื่องพร้อมที่จะใช้งานแล้วแล้วพยายามจะปรับตรงนี้ให้มันมีแรงดันน้ำพอดีนะครับโอเคครับ